ปีนี้นะเจ้าปีนี้สำหรับ สะพานบุญนะเจ้า สะพานบุญช่วงนี้นะเจ้าเริ่มตั้งแต่ วันที่สิบเก้านะเจ้าเริ่มเติมวันที่สิบเก้านี้ไปก็ถือว่าเป็นโครงการสะพานบุญของอาจารย์แม่แล้วนะเจ้าปีนี้ก็เท่ากับว่าเรา เป็นปีที่ห้าแล้วนะเจ้า สำหรับสะพานบุญนะเจ้า ปีนี้หลายปีมาแล้วที่แม่เอาเกี่ยวกับเป็นเครื่องรางของขลังนะเจ้าเกี่ยวกับพระ การหรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังหลายแบบแต่ละปีจะมาคือกันนะเจ้า สำหรับปีนี้นะเจ้าสำหรับปีนี้เนาะอาจารย์แม่ก็ จะเอาเป็นหยกนะเจ้าหยกมาจากพม่านะเจ้าหยกมาจากพม่าเนาะ จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะเจ้าอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะเจ้าเปิ้นมาแบบนี้เป็นแพ็กเกจอย่างดีเลยนะเจ้า อ่าเป็นหยกนะเจ้าหยกแล้วก็เป็นปีเสียนะเจ้าเป็นปีเสียหรือว่าผีเย้านะเจ้าเป็นผีเย้านั่นเองนะเจ้านี่อยู่ในกล่องเปิ้นมาแบบนี้ถ้าสมมติว่าผู้ที่ทำบุญมากับอาจารย์แม่อาจารย์แม่จะส่งไปอยู่ตามนี้เลยนะเจ้าอ่าตามนี้เลยเนาะอันนี้จะเป็นหยกแท้ๆนะเจ้าเป็นหยกแท้ๆหยกแท้ๆสีธรรมชาติทุกอย่างเป็นหยกเป็นของจริงหมดนะเจ้าแต่ว่าตัวผีเย้าข้างในนี่จะเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือทองทองเต็มร้อยว่าอันเถอะเป็นทองแท้ๆเลยนะเจ้าอ่าเดี๋ยวคือดูใกล้ๆเนาะอ่านะเจ้าอันนี้จะเป็นเหมือนกับเครื่องรางของขลังเหมือนกันแล้วก็เป็นของที่ของค้ำของคุณนะเจ้าอันนี้จะเป็นผ้าผ้ายันนะเจ้าจะเป็นผ้ายันไปเลยเนาะแล้วก็จะมีหยกตรงนี้นะเจ้าหยกตรงนี้อีกหกเม็ดแล้วตรงนี้แล้วเอาไปถึงก็ใส่คอได้เลยนะคือลูกคือหลานใส่คอได้เลยพอเก็บเป็น เป็นสิ่งที่เป็นของค้ำของคุณที่เอาใส่คอได้เลยสามารถที่ขยายได้นะเจ้าแต่ว่าอันนี้จะเป็นหยกแท้ๆเป็นของที่อ่าบ่เหมือนกับ ปีที่ผ่านมานะเจ้าแต่อันนี้แม่จะฮื้อปูชาแค่เก้าสิบเก้าดอลนะเจ้าเก้าสิบเก้าดอลเท่านั้นแต่ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์เราเอาเข้ากล่องบุญทั้งหมดเลยนะเจ้าอันนี้ถือว่าอ่าเราเอาเข้ากล่องบุญไถ่ชีวิตวัวควายนะเจ้าถวายลงศพแล้วก็สืบชะตาหลวงนะเจ้าอันนี้ทุกคนจะปูจาแค่ เก้าสิบเก้า ดอลนะลูกนะ เก้าสิบเก้า ดอลเท่านั้น อันนี้เป็นทองคำแท้ๆนะเจ้าเป็นทองคำแล้วก็อันนี้เป็นหยกแท้ๆนะเจ้าหยกโดยที่บัตรต้องอาบบัตรต้องอย่างหยกมาจากพม่าหยกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้าอันนี้เป็นรูปเพียวนะเจ้าข้างในก็จะเป็นอ่ารูปเป็นรูปเพียวเหมือนกันนะเจ้าหรือว่าเป็นอ่าแต่ว่าเป็นทองคำแท้ๆนะเจ้าเป็นทองคำแท้ๆเนาะแม่คือดูนะเจ้าเป็นทองคำแท้ๆ นะเจ้าปูจาไปแค่เก้าสิบเก้าดอลเท่านั้นแต่ลูกได้บุญ อ่าเต็มที่นะเจ้าเพราะว่าอาจารย์แม่เอาไปเข้ากล่องบุญทั้งหมดเลยถือว่าเป็นของค้ำของคุณเหมือนกันแต่ว่าเป็นของที่เอาไว้คือเช่นลูกเช่นหลานได้คือเป็นยกแท้ๆแล้วก็เป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้าวันนี้ก็ ช่วยกันปูจามาเนาะลูกเนาะช่วยกันปูจามาแล้วก็เอาไปเป็นของเป็นสมบัติได้เลยนะเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นของที่มีค่ามีราคาหลายและก็ข้อสำคัญคือเงินที่ท่านได้ปูจาไปนั้นเอาไปทำบุญทั้งหมดเลยนะเจ้าไถ่ชีวิตวัวควายถวายโลงศพแล้วก็สืบชะตาหลวงคือโดยเฉพาะนะเจ้าปีนี้ผู้ที่ปีชงนะเจ้าเฮาอาจจะชงแต่ว่ากลายเป็นโชคดีไปเสียเพราะว่าของค้ำของคุณแม่เป็นหยกแท้และก็ทองคำแท้ตัวนะเจ้าทองคำนี้เป็น เก้าจุดเก้าเก้า นะเจ้าทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ้าอันนี้ก็สามารถที่ว่าเอาไปเป็นอ่า เอาไปซื้อไปขายได้เลยว่าอันเถอะ <laughs> และก็ถือว่าเป็นของรางของขลังตุยนะเจ้าแม่อยากที่เก็บไว้ถือว่าเป็นโชคลาภนะเจ้าเป็นโชคลาภตุยแล้วก็เราได้ทำบุญร่วมกันนะเจ้าและก็เข้าสะพานบุญอาจารย์แม่ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะลูกนะมีครั้งเดียวเท่านั้นนะเจ้าแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์นะเจ้าแม่จะเอาไปทำบุญทั้งหมดเลยถือว่าเป็นของค้ำของคุณที่เบื้องบนประทานให้ลูกๆทั้งหลายนะเจ้าที่ได้เข้าโครงการของอาจารย์แม่คือสะพานบุญนะเจ้าอ่าแต่ขอขอบอกขอบใจล่วงหน้าก่อนนะเจ้าก็จะได้ก็ช่วยกันปูจามาเนาะเพราะว่าลูกจะได้ทำบุญใหญ่ปีหนึ่งทำบุญใหญ่แท้ๆสักปีหนึ่งนะเจ้าอ่าก็ขอขอบใจอ่าลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ครอบครัวของกู๊ดไอเดียทุกท่านนะเจ้าแล้วก็ลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคนนะเจ้าอ่าก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันนะเจ้ามีอายุวนะสุขภละ จะได้ก็ทำบุญกันไปอีกละเจ้าทำบุญแท้ๆปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะลูกเนาะจะได้กับช่วยกันปูจามานะลูกนะเก้าสิบเก้าดอลเท่านั้นนะเจ้าขอบอกขอบใจเจ้า